สวัสดีค่ะ กัดโนนะคะ วันนี้นะคะจะมาหาโรงเรียนที่มีคุณภาพสำหรับเรียนต่อมัธยมต้นค่ะ
มาที่เรียนเหรอเราอ่ะ
ใช่ค่ะ ชื่อกัดโนนะคะ
อ่าอ่าอันนั้นรู้แล้วมามามาเดี๋ยวพี่พาไปแนะนำ
และเราก็มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชนค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิหรือว่า แอล ซี ซี ค่ะ
เราจะเปิดโอกาสให้นักเรียนเข้ามาศึกษาเรียนรู้การทำงานที่นี่ได้ค่ะ แล้วเราก็ยังมีศูนย์ เอส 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 ซี ค่ะ
หรือว่าสุวรรณภูมิ Safety and Service Center ค่ะ
อ่า
และเราก็ยังมีพระพุทธศักยมุนีศรีสุวรรณภูมิค่ะ ซึ่งเป็นที่เคารพค่ะสำหรับโรงเรียนของเรานะคะ
และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิของเรา มีด้วยกันทั้งหมด สิบ สายการเรียน หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์อย่างลึกซึ้ง สาม แผนการเรียนภาษาไทย สังคมศึกษา เหมาะสำหรับนักเรียนที่สนใจด้านภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ กฎหมาย การเมือง การปกครอง สี่ แผนการเรียน เอ ไอ วิจัย เปิดสอนในสาขาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทำงานในยุคใหม่ ห้า ห้องเรียนพิเศษ หรือ Gifted สำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาศักยภาพในระดับสูง
แผนการเรียน อี พี English Program การเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษในบางวิชา เช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความพร้อมด้านภาษาอังกฤษเพื่อศึกษาต่อในระดับนานาชาติ แผนการเรียน ไอ อี พี Intensive English Program เพิ่มชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาทักษะ เน้นการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันและการสอบมาตรฐาน ห้องโครงการเรียนพิเศษศิลปะ ดนตรีสากล และสถาปัตย์ สำหรับนักเรียนที่มีความสามารถและความสนใจด้านศิลปะ ดนตรี หรือสถาปัตยกรรม ห้องโครงการพิเศษอาหาร การโรงแรม และภาษาเพื่อการสื่อสาร เตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนที่สนใจในด้านอาชีพอาหารและการโรงแรม